สวัสดีครับ เพื่อนๆวันที่ 15 กันยายน 67 นะครับ ท่านใดที่สนใจ เรื่องสินค้าของ The Icon หรือสินค้า ก็สามารถซื้อได้ที่ ชินโต TikTok นะครับ หรือ TikTok ชินโต นะครับ ได้นะครับ วันนี้เราก็จะกล่าวถึง อกุศลกรรมบถ10นะครับ ซึ่งเป็นกฎ บัญญัติทั่วๆไปนะครับ ของปุถุชน สิ่งที่เกิดขึ้น กับปุถุชนทั่วๆไปนะครับ ก็มีอยู่10ข้อคร่าวๆนะครับ กายกรรม นะครับก็มี 1 ฆ่าสัตว์ 2 ประพฤติผิดในกามนะครับ 3 ลักทรัพย์นะครับ วจีกรรม ก็มี 1 พูดปดหรือโกหกนะครับ 2 พูดคำหยาบ 3 พูดจาลามก นะครับ 4 พูดจาเพ้อเจ้อสอดเสียด นะครับ ยุแยงพูดยุแยงให้เขา แตกกันนะครับ วจีกรรมก็มี 1 เบียดเบียนนะครับ อยากให้เขาทะเลาะกัน นะครับ เอาเปรียบ นะครับ แล้วก็ โลภมาก ประสงค์ ในทรัพย์ของผู้อื่นนะครับ โดยมิชอบ ริษยา ไม่อยากให้เขา ได้ดีไปกว่า ตนเองนะครับ แล้วก็มีความคิดเห็น ที่ผิดทำนอง ของธรรมนะครับ ก็มีคร่าวๆนะครับ ปุถุชนมีกัน ทุกคนนะครับ ข้าพเจ้าก็มี แม้แต่พุทธองค์ช่วงยัง ที่ ไม่ได้ตรัสรู้ เป็น พระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าอรหันต์นะครับ ก็ยังมีอยู่ ตรงข้ามกับอกุศล ก็คือกุศล นะครับก็เติมไม่อยู่ข้างหน้า นะครับก็เป็นกุศลแล้ว พุทธองค์ก็ทรงบัญญัติ เรื่องนี้ของปุถุชน โดยเฉพาะ ในเรื่อง ที่ เป็นการสร้างภพสร้างชาติ ภพนั่นก็คือ ทุกขติ นะครับ ชาติก็คือวิบากนรกนั่นเองนะครับก็ได้แก่สัตว์ นะครับ สัตว์เดรัจฉานแล้วก็เปรตนะครับ ก็คือช่วงที่ชีวิตยังไม่สิ้นกายยังไม่พังเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นที่ความคิดหรือเกิดขึ้นที่อารมณ์นะครับหรือเกิดที่กรรมนะครับก็คือผัสสะ เป็นปัจจัยทำให้เกิดเวทนา ตามปฏิจจสุปบาทสายเกิดนะครับเวทนาก็เป็นปัจจัยทำให้เกิดตัณหาตัณหาก็เป็นปัจจัยทำให้เกิดอุปทาน อุปทานก็เป็นปัจจัยทำให้เกิดภพภพก็เป็นปัจจัยทำให้เกิดชาตินะครับ อันนี้ก็คือบทบัญญัติ หัวใจของ อริยสัจสี่ หัวใจของพุทธศาสนาเลยนะครับ หรือกฎการเวียนว่ายตายเกิดนะครับสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็มีสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้ก็เกิดนะครับเป็นเหตุเป็นผลนะครับเป็นตรรกวิทยา เป็นวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้นะครับ ถ้า การกระทำนี้ แน่นอนในปัจจุบันนี้ เกิดการกระทำขึ้น เป็นปกติ ทุกๆวันเป็นนิสัยที่เกิดความเคยชิน เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจบีบคั้นบิดรัดนะครับ ต้องให้แสวงหาปัจจัย4นะครับ อาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย และก็ยารักษาโรคนะครับสิ่งที่จะได้ปัจจัย4มา นั่นก็คือทำมาหาเงินนะครับ หาเงินมาแล้ว ได้เงินมาแล้ว เงินสามารถซื้อได้ทุกอย่างบันดาลได้ทุกอย่าง ในปัจจัย4นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตนอกปัจจัย4ก็ยังมีนะครับของฟุ่มเฟือยของที่จำเป็นเช่นรถยนต์นะครับมือถืออะไรอย่างเงี้ย นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นปัจจัยที่5ของปัจจุบันนี้ก็ได้นะครับ เพราะปัจจัย4ก็บัญญัติมานานแล้วอาจจะล้าสมัยนะครับ ก็อาจจะเป็นเพิ่มปัจจัย5ก็ได้ สิ่งนี้ก็ทำกันตั้งแต่ ครั้งแรก และครั้งสุดท้าย นั่นก็คือช่วงที่ชีวิตสิ้นกายพังความตายมาถึงลมหายใจสุดท้ายเกิดขึ้นนะครับ ก็ยัง ทำอยู่ ไม่ทำทางด้านกายกรรม ก็ทำทางด้าน วจีกรรม ไม่ทำทางด้านวจีกรรม ก็ทำทางด้านมโนกรรม นะครับหรืออาจจะทำทั้ง3เลย ก็ได้นะครับเมื่อลมหายใจสุดท้ายเกิดขึ้น นะครับเพราะช่วง ชีวิตยังไม่สิ้นท่านก็ยังสร้างภพสร้างชาติอยู่ ช่วงที่ ลมหายใจสุดท้ายท่านไม่รู้หรอกว่านั่นคือความตายมาถึงนะครับท่านก็ยังทำอยู่ นะครับการที่ท่านทำมาตั้งแต่ต้นจนถึงสุดท้ายนั่นก็คือการสร้างภพสร้างชาติแต่มันไม่มีผลนะครับ ไม่มีผลในช่วงนั้น เพราะกายท่านยังไม่พังชีวิตท่านยังไม่สิ้น ความตายยังไม่มาถึงนะครับ แต่มีผลก็ต่อเมื่อลมหายใจสุดท้ายเกิดขึ้นนะครับ นั่นก็คือปุถุชน นะครับสัตว์ ที่ติดแล้วคล้องแล้วนี่คือมีพระสูตร ความหมายของคำว่าสัตว์ที่ติดแล้วคล้องแล้วในรูปเวทนาสัญญาสังขารหรือวิญญาณเรียกรวมกันว่าขันธ์ห้า โดยมีตัณหาเป็นเครื่องผูกอวิชชาเป็นเครื่องกั้น สัตว์ ก็คือผู้ไม่ตาย ก็คือเราส่วนขันธ์ห้าก็คือเขาขันธ์ห้าเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเกิดขึ้นตลอดเวลาตลอดวันตลอดคืนคืนหนึ่งวันหนึ่งนับได้เป็นพันเป็นหมื่น แต่สัตว์ไม่เคยปล่อยการยึดติดวิญญาณที่เกิดขึ้นใหม่เลยแม้สักครั้งหนึ่ง สัตว์เนี่ยไม่เป็นผู้ไม่ตายแต่วิญญาณเกิดดับเกิดแล้วก็ตายเกิดแล้วก็ตายเกิดตั้งอยู่แล้วก็ตายตลอดเวลานั่นก็คือการสร้างภพตลอดเวลาในช่วงที่มีชีวิตอยู่ แม้กระทั่งลมหายใจสุดท้ายก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองตายเขายังสร้างภพสร้างชาติอยู่แต่เขาตายแล้วก็เกิดดับตายแล้วก็เกิด นะครับแต่ช่วงลมหายใจสุดท้าย เขาตายแล้ว เขาก็ ไม่ได้เกิดแต่ผู้ไม่ตายสัตว์ผู้ไม่ตายนะครับไม่เคยปล่อยการยึดติดวิญญาณใหม่ที่เกิดขึ้นเลยแม้สักครั้งเลย นะครับเมื่อสัตว์ เป็นผู้ไม่ตาย วิญญาณสุดท้ายที่เกาะลมหายใจสุดท้ายดับไปแล้วแต่เขาสร้างภพสร้างชาติในเวลานั้นก็คือทุกขติวิบากนรก นะครับเขาตายไปแล้วแต่วิญญาณ ตายไปแล้วแต่สัตว์ยังไม่ตายสัตว์ไม่เคยปล่อย การยึดเกาะวิญญาณใหม่ที่เกิดขึ้นวิญญาณใหม่ที่ยึดเกาะก็คือภพ นรก ชาติสัตว์นรกหรือทุกขติวิบากนรก ดังนั้น สัตว์ก็เลยไปท่องเที่ยวอยู่ในทุกขติวิบากนรก นะครับ